เบิ่งเส้นพี่น้อง โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ยอืมข่อยก็เฮ็ดแซ่บแต่มันสวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พามาแซ่บกับเมนูตำซั่วแซลมอนจ้าพี่น้องจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ยปัดดิโทความโคกเลย <laughs> โอ้ยมาบ้านพี่น้องแซ่บๆนำกันกับทิพย์จ้ะพี่น้องจ้าปุ้ยบักพริกแบบย่างเผ็ดเลยเด้อจ้ะตำซั่วแซลมอนใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่แบบเผ็ดๆจ้ะใส่พริกอินเดียเหมือนเดิมพริกป่นอินเดียจ้ะอืมเบิ่งเส้นพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะสวีเดนอืมอืมมีแดดจ้ะมื้อนี้อืมแซลมอนชิ้นโตๆถ่ายแดดส่องจักหน่อยเป็นสีแบบใดเนาะพี่น้องตอนนี้แดดส่องจักหน่อยจ้ะอืมเส้นเหนียวนุ่ม สลัดกรอบ อืม แซลมอนชิ้นโตๆ อืม แซ่บ น้องเอ้ย อืม ข่อยก็เฮ็ดแซ่บแต่มัน อืม อืม แซ่บหลาย อืม อืม ขมิ้น หน่อไม้ ชิ้นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ข่อย ปม อืม สลัดกรอบ กรอบสมชื่อ อืม อืม ข่อยเอิ้นหมู่เจ้าแล้วบ่ฮะ <laughs> ข่อยหิวหลายข่อยลืมเอิ้นหมู่เจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยทุกคู่ทุกคน มาแซ่บๆนำกันกับทิพย์จ้า อืม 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 ถ่ายตอนหิวๆนี่แหละพี่น้อง มันจังได้อรรถรสในการกิน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อืมแบบ อืม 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 มีน้ำอยู่เด้ออืม ตดน้ำกัน อืม โพดโพ มึง สีสัน เผ็ด ใส่น้ำปูแล้วก็ พริกเกาหลี พริกโอ้บ่แม่นพริกป่นอินเดีย แล้วก็พริกพริกแห้งไทยจ้ะ อืม แซ่บหลาย อืม อืม สลัดกรอบ หน่อไม้ เริ่มจะฮ้อนแล้ว เริ่มจะมีแดด เริ่มดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อแดดมาเป็นปี โอ้ยบ่แม่น <laughs> หลายเดือน หลายเดือน <laughs> หลายเดือนอยู่เนาะ พ้อแดดดีใจหลาย พี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ยอิ่มละจ้ะพี่น้องจ้า ทิพย์กะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า